สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน ทั้งในเมืองไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก อันนี้ขอลอกสโลแกนของสาวนาแคนาดาหน่อยนะครับ บรรยากาศเย็นๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา ดูเรือ ดูแม่น้ำ ดูสะพานไป ช่วงนี้ข่าวลุงก็จะเงียบๆหน่อยเพราะลุงกักตัววันที่สามนะครับ แต่ข่าวบ้านลุงก็ไม่เคยเงียบเลยนะครับ มีมาต่อเนื่องตลอด ตั้งแต่เช้านะครับ มีสาธารณสุขจากจังหวัดเข้ามากับผู้ใหญ่นิ่ม เข้ามาแนะนำลุงวิธีการปฏิบัติตัววัดไข้ตามขั้นตอน อะไรต่างๆที่ได้เห็นกันตอนเช้า แล้วก็เราพวกเราก็ดูการทำรั้วหน้าบ้านตามช่องต่างๆที่ถ่ายทอดให้พวกเราดู มีข่าวสารอื่นๆ ซึ่งเกี่ยวกับลุงกับป้าค่อนข้างที่จะเงียบนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าลุงป้ากักตัว ก็นานๆหลายๆชั่วโมง ป้าแตนก็จะทำคลิป ทำอาหาร ทำแจ่ว ทำเมี่ยง เย็นๆมาเห็นมีห่อข้าวต้มลุงมาแอบดูอีกแล้ว ก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนะครับ เรา เอฟ ซี ก็กระจายกันพักผ่อนเด้อ อย่าหักโหมกับข่าวมาก บอกตัวเอง <laughs> ช่วงนี้ว่างๆก็เลยแวบเข้าไปดูข่าวของฝั่งทางโน้นนะครับ ไปดูที่ช่องสอด เรื่องเงินบริจาค ที่มาติดกล้องของหมู่ของบ้านที่เป็นพยานเนาะ เปิดบริจาคกันก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งอยู่นะ แสนสี่ได้เห็นทางแอดสอดเขาไปซื้อกล้อง ซี ซี ที วี อะไรเจ็ดหมื่นแล้วเหลือเงินสดอีกประมาณเจ็ดหมื่นอะไรอย่างนี้แหละครับ เห็นบอกว่าไปปิดบัญชีแล้ว แต่ว่าทางธนาคารไม่ให้เล่มมา เรื่องปิดบัญชีแล้วกลับไม่ให้เล่มมานี่ก็ก็งงอยู่นะ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญ แต่เราก็ฟังไว้นะครับ ตามเข้าไปดูอีกทีก็เห็นคลิปว่าไปแจ้งความยายจำลองที่สภ.กกตูมก็ตามเข้าไปดู อ้าว จริงด้วย ก็เป็นกำลังใจให้ยายจำลองนะครับ เรา เอฟ ซี ก็ยายจำลองบางทีก็ต้องระมัดระวังหรือว่า F ยูทูบเบอร์อื่นๆก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ เวลาพาดพิงบุคคลที่สาม การเอ่ยชื่อกันอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเย็นๆ เดี๋ยวๆให้ เอฟ ซี ที่อยู่ทางต่างประเทศดูเรือ เสียง เสียงดังล้อมิ่ม เนี่ยครับ เรือเล็กๆลำน้ำเจ้าพระยา เสียงดังมาก นี่ให้ดูวิวสวยๆนะครับ ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับ ติดตามข่าวลุงป้า แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นช่วงที่ลุงป้าได้พักผ่อนเต็มที่เรา เอฟ ซี ก็ได้พักบ้างนะครับ ส่วนใครที่จะช่วยลุ้นเป็นกำลังใจให้คุณพอลลี่และแฟนทำรั้ว ก็ดูกันไปตามอัธยาศัย นี่ครับ แล้วมีอีกข่าวหนึ่งเรื่อง ศาลยกคำร้องที่ทนายตั้มกับลุงไปยื่น ฝ่ายต่าง ต่างก็เอามาเล่นกันประโคมกันอีก สรุปแล้ว ไม่ต้องให้ เอฟ ซี ได้พักได้ผ่อนต้องติดตามข่าวต่อเนื่องตลอด <laughs> จริงๆนะครับ ข่าวของลุงเนี่ย คือตั้งแต่ตามข่าวลุงมาไม่มีวันไหนที่ไม่มีเรื่องให้ลุ้นนะ ไม่มีเรื่องให้ ติดตามครับ แล้วมันก็จะพัวพันไป ต่างๆนานามากมายนะครับ เราก็ติดตามกันไป มาแล้ว เดี๋ยวให้ดูเรือ เรือหรูลำนี้วิ่งย้อนกลับมาอีกทีนึงครับ สะพานฝั่งนู้น สวยหรูทรงคุณค่า น่านั่งมาก ข้างในน่าจะติดแอร์นะครับ ติดกระจกล้อม อืม ถ่ายให้ดู เห็นมี พี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศถ่ายสะพานมาให้ดูไง เราก็ อ๋อ มานั่งตรงนี้ก็เลยนึกออกมา ก็ถ่ายบ้าง เราอยู่เมืองไทยนะครับ นำเสนอให้ดูบ้าง <laughs> สลับกัน สลับกัน นี่มาแล้ว หรูสวยงามไหมครับ อาคิดนะคิด มีเรือลำนี้หนึ่งลำ เอาไว้ขี่ล่องน้ำเจ้าพระยา กลับ กลับ กลับบ้านหลังนี้หนึ่งบาทหนึ่งหลัง <laughs> มันคงลำบากในการดูแลเนาะ <laughs> นี่ครับ นี่คือคฤหาสน์ริมเจ้าพระยาเลยนะครับเนี่ย กับเรือลำนี้ อ่า ไปไหมครับ ดูแลลำบากเนาะ ไม่ต้องดีกว่าเนาะ <laughs> นี่ครับ เป็นไงบ้าง สวยคลาสสิกหรู เรือหรูคู่คฤหาสน์สวย ก็ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆผ่อนคลาย เอฟ ซี ท่านที่ไม่ได้อยู่ใกล้กรุงเทพ และก็ เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับ ได้เห็นบรรยากาศกรุงเทพ เย็นๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงนี้ก็เป็นชุด อ่า โค้งช่วงของจังหวัดนนท์นะครับ อันนี้คือสะพานพระรามสี่ ตามเข้าไปดูข่าวจาก เฟซบุ๊ก ของทีม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนของป้าบุหลันก็ลงข้อความต่างๆให้ได้อ่านกัน มีลงกรด้วย ซึ่งผมก็ได้ไป คอมเมนต์เพิ่มนิดนึงนะครับ ผมจำกรอนที่ป้าบุหลันเอามาลงมาได้ แต่ว่าผมเขียนไปว่า ลุงพล ไม่ใช่ดิ มันขึ้นต้นคำว่า ธรณีนี่นี้เป็นพยาน ลุงพล ก็มีทนายดีอยู่บ้าง คนผิด ท่านประหารเราชอบ คนบ่ผิด ท่านมาล้างดาบนั้นคืนสนอง เราก็อยู่ด้วยความเชื่อนะครับ ความเชื่อก็คือตัวศรัทธา ติดตามด้วย การเฟ้นหาความจริงต่างๆก็เป็นวิริยะนะครับ ตั้งใจดู ก็คือสติ ระลึกรู้อยู่นะครับ สมาธิ ก็ตั้งใจมั่น อยู่ในสิ่งที่เราเชื่อนั้นนะครับ ปัญญาเราก็คือหาความจริง นั่นแหละครับ คือพละห้าอย่าง พละเป็นภาษาสันสกฤตนะครับ ถ้าภาษาไทยก็คือพล พล ชัยพล กำลังที่นำไปสู่ชัยชนะ นั่นแหละครับ ที่จะทำให้ ชนะ ชนะต่ออะไรครับ ต่ออธรรม ธรรมย่อมชนะอธรรมฉันใด ที่ใดมีธรรมที่นั่นย่อมมีชัย สู้ต่อไปชัยพลวิภา คลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกด ติดตามลุงทองศูนย์ศูนย์เก้า Channel ให้ด้วยนะครับ ครบ หนึ่งพัน ไปกราบพ่อปู่กัน สวัสดีครับ